อยู่ที่ตลาดดอนหวายนะ นี่เราก็ทำการซื้อ ของสิบบาททุกอัน สิบอย่างนะรวมเป็นร้อยบาทเราจะเอาไปรีวิวที่บ้านแล้ว ไป ไปดูกันว่าไปจะมีอะไรเจ๋งๆหรืออะไรบ้าง ลองดูว่าเราซื้ออะไรมานะ อันแรกเป็นเจลลี่รูปหัวใจไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยน่าสนใจนะอันนี้ อันต่อไปเป็นเครื่องปั่นรสกีวีผลไม้รวม ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เหมือนยาเลย เป็นยามั้ง
นมเม็ดเลย
ลองซื้อมา อันนี้เป็นไข่ เอกนก เป็นไข่ เป็นไข่นกนะ อันนี้เป็นไมโครโฟน ไมโครโฟนร้องเพลงได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองดู เฮ้ย อันนี้น่าสนใจเป็นแบบเหมือนข้างในเป็นผงนะ แล้วก็เป็นแบบมีหลอดอยู่ อันนี้เป็นตะกร้า ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย มีเสียงด้วย อันนี้เป็นเหมือนเขาเขียนว่าจัมโบ้ช็อกคัพนะ ไม่รู้คืออะไร อันนี้ไฮไลท์เลย มันคือไข่คาชาคาชา ไม่รู้ว่ามันจะกดแล้วมันลงมาหรือเปล่า เออ อันนี้น่าสนใจ แล้วก็อันสุดท้ายของเรา นี่ เป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนคล้ายๆไฟฉาย เฮ้ย มีที่เปิดปิดด้วย เฮ้ย เจ๋งมาก คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปรีวิวที่บ้าน บาย
A few moments later.
อ้าวน้องทำอะไรเนี่ย
โดดแทมโพลีนอยู่
เอารีวิวขนมได้แล้ว
เราจะเอาอันนี้ก่อนอันแรก เป็นเหมือนเยลลี่นะ แต่มันจะต้องแกะกบ เจลลี่นะ
A few moments later.
ไง รสชาติ
เขาเอาแยมสตรอเบอรี่มาใส่ให้เรากินใช่ไหมเนี่ย
มันคือแยมสตรอเบอรี่
มันคือแยมสตรอเบอรี่ของน้องแยมสับปะรด
รสชาติเป็นไง
อร่อยมากครับ
เป็นยังไงมันเป็นเยลลี่หรือมันเป็นอะไร
มันคือเยลลี่ มันคล้ายๆแยมอ่ะ
อ๋อมันเป็นเยลลี่ที่หวานมากคล้ายๆแยมเหรอ อืมอ่ะ
ใช่จะลองกินสีส้มดู
โอเคหมดอันที่หนึ่งไปนะ อะไรเอามาดูหน่อยดิ
ยา <laughs> มีสลักชื่อด้วย เหมือนยาเลย อ่ะแกะกัน
A few moments later.
เป็นไง
จะซื้อมาทำไมนมเม็ดธรรมดา
นี่ก็ลือนมเม็ดไง
แต่ว่าตอนซื้อมามันเหมือนรูปร่างมันเหมือนยามากเลย
ก็จะไปกินยาได้ยังไงใครก็จะเอายามาขายเป็นขนมเด็กแต่มันก็เป็นนมเม็ดที่ถูกนะสิบบาทเองเป็นไงรสชาติเหมือนนมเม็ดเซเว่นไหม
ไม่เหมือนครับ
อร่อยกว่าไหม
อร่อยมากผมเคยกินแล้ว
เป็นไงอร่อยยังไง
อร่อยหวานหวาน
อ่ะเอาชิ้นต่อไป
อันนี้นะเป็นตะกร้าเบบี้มาแกะก่อน
A few moments later.
เป็นเม็ดเล็กๆนะเหมือนแบบลูกปัดเลย คืออันนี้นะ เดี๋ยวจะลองกิน
เป็นไง
หวานหวาน ชิมอีกอันหนึ่งดิรสชาติมัน มาก
หลอกเด็กอะขายตะกร้าไม่มีอะไรในตะกร้าเลยมีอันเดียวเอง
งั้นก็รสชาติแบบ มันจะพูดยังไงดีมันเหมือน มันจะเป็นแบบหวานๆนะเป็นเม็ดเล็กๆเคี้ยวสนุกอร่อย
ต่อไปเลยนะ
มา
อันนี้ไข่ ไข่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วมั้งไข่
ใช่ อันนี้เป็นแบบของซอฟ เดี๋ยวฉันจะอมไว้ในปากสักพักหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวให้น้องรีวิวของน้องพางระหว่างที่เซนกินไปอ่ะน้อง รีวิวอะไรอะไรหยิบอะไรมาเล่น เอ้าอันนี้อะไรเนี่ย
มันอะไรก็ไม่รู้แต่มันคือขนมในตำนาน
อ๋ออ๋อ มัน เป็นเอ่อเหมือนน้ำอัดลมแต่ว่ามันเป็นผง โอ้กินแล้วยังไงเขาดูดขึ้นมาเปล่า
ซ่าๆอร่อยอร่อย
ลองดูดขึ้นมาดูดิ ไม่ใช้หลอดดิ ไม่ดูดเอออ่ะอ่าดูด ขึ้นไหม
ขึ้นมา
ขึ้น
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
เออกินใหญ่เลย น่าทานจะอร่อยนะ
รสส้มมันออกมาแล้ว
อ่าไหนลองดูดิเอาออกมาดูดิ สกปรกเลยอ่ะ อ่าไหม
เฮ้ยเป็นสีส้มๆแล้วเห็นไหม
อ่าข้างในมันจะส้มขึ้นเรื่อยๆนะ อืมอ่าเอาต่อไปดีกว่า
นี่จัมโบ้ช็อกคับนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่ เป็นอย่างนี้
มันขึ้นเลย
มันคืออะไรนี่คือคำถามเราจะแกะกันมาดูปึ๊บ เฮ้ย ทำไมมันแกะไม่ได้ มันต้องยกอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเราหาวิธีแกะกันก่อน
อืมบีบเอาเนี่ยมันเปิดแล้วเนี่ยอ่าเปิดเราก็ หย่นิ้วเข้าไป อ่า
นี่ เฮ้ย อาหารปลาชัด
กินได้ป่ะเนี่ย
ๆไม่รู้
เอามาดูอันนี้
เนี่ย เฮ้ย
ลองชิมดู
โอ้เหมือนอาหารปลาเลย เหมือนโอวัลตินเลย
มันคือโอวัลตินไง
อืมอร่อย
อืมแต่ว่าขายกล่องแค่นั้นแหละ อ่ะ
นี่มันก็คือนมไมโครโฟน
หักออกมา ออกมาแล้วก็เหลือ
ด้านในมันก็เหมือนอันนั้นเลย
เหมือน เอ เอ็ม เลยนะ
ใช่เหมือน เอฟ เอฟ เอ็ม
อืมลองชิมดูไหม
สีส้มนะ เฮ้ย ขอสักครู่หนึ่ง เคยกินเมนทอสรสส้มไหมสีส้มเหมือนเลยเมนทอสรสส้ม แต่ไม่รู้ว่าสีอื่นจะเหมือนหรือเปล่านะ
อ๋อไอ้ไม้คาราโอเกะอันเนี้ยนะ
อันนี้มันไฟฉาย
อ้าว
เหมือนว่า
อ้าวมีไฟฉายด้วย
มีไฟฉายด้วย
อ่ะ เอาไมคาราโอเกะ
นะ อ่า
อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ไมคาราโอเกะแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันคือไฟฉาย
อีกอันนึงเป็นไฟฉายใช่ไหม
ใช่
อ๋อไมคาราโอเกะนั้นมันเหมือนเมนทอสอันนี้เป็นไฟฉาย ไหนดูที่ไฟฉาย
อันนี้
อันนี้ไฟฉายแถมขนม
ไว้ใส่แถมขนม
ไฟฉายสิบบาทก็ถูกนะขนมเป็นไงอร่อยไหม แต่น้อง
เหมือนเมนทอสรสซ่าๆเผ็ดๆเหมือนรสมิ้นท์น่ะ
อืมถ้าซื้อซื้อไฟฉายดีกว่าเนาะ
ไมโครโฟนนี่เอาไปร้องเพลงไม่ได้
แต่ว่า
ไมโครโฟนนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
อันนี้น่าสนใจ
อ่าเหลืออันสุดท้ายเครื่องปั่นแล้วใช่ไหม
ยังยังยังคาชาคาชาอีกอันหนึ่งอันนี้ไฮไลท์
อ๋ออ่าเดี๋ยวเครื่องปั่นก่อนอ่ะลองดูที่เครื่องปั่นมีอะไร
เปิดยังไง อ๋อ มีสกอตเทปข้างบน
อ่ะออกมาแล้วก็
เหมือนนั้นเมื่อกี้เลย อันนี้มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแต่อันนี้เป็นสีส้ม กินนะ
ไง
รสชาติเหมือนเป็นทอนรสส้ม
อ๋อ
มันซ้ำกันสามอันเรียงเลยอะ เป็นใครคาชาคาชา นี่ มันกดไม่ได้ นี้เราก็ได้ทำการกินขนม ทั้งสิบอย่างในราคาสิบ บาทกันไปแล้ว รวมเป็นร้อยบาทเลยแล้วร้อยบาทนี้มันไม่คุ้มค่าเลย <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราสูง ห้าสิบ ซับด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ้าวยังเก็บไม่เสร็จอีกเหรอ
เออ มันเละมากเลย แล้วมันก็อร่อยด้วยบางครั้ง
อืม ใครอยากจะรีวิวขนมก็เป็นคนเก็บอะนะ